ำให้กลายเป็นสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant ที่มีพระเอกหลากหลายนะครับจาก superfood และเบอร์รี่ที่เข้มข้นนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงสุดเท่าที่เคยมีมาครับขอเสียงปรบมือครับ ใครที่เคยได้กินมากี่พลัสเนี่ยถือว่าคุณโชคดีมากๆเพราะคุณไม่ต้องไปหาผลไม้ถึง12ชนิดซึ่งเขาหามาจากหลายประเทศ เพื่อที่จะมาต่อต้านในหนึ่งร่างกายของคุณเนี่ยแหละเขารวบรวมให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูที่มาดีกว่านะครับ เครื่องดื่มนี้นะครับเขาไปฟื้นฟูโดยตรงเมื่อมี antioxidant มากๆเขาเข้าไปในหลอดเลือดหลอดเลือดเยอะๆเขาก็ไปสู่ตับสู่ไตสู่หัวใจก็เลยไปช่วยระบบต่างๆโดยเฉพาะที่เขาบอกว่า สารพิษเยอะที่สุดคือตับ เมื่อสารพิษเยอะที่สุดตัวที่เขาจะไปช่วยกำจัดสารพิษหรือพระเอกที่จะต้องไปมากที่สุดก็เลยต้องไปที่ตับก็เลยช่วยให้ตับแข็งแรงได้ด้วยนะครับ นี่นะครับคือที่บอกไปนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระสารสีต่างๆจากผลไม้ผักผลไม้นะครับวิตามินเกลือแร่และธาตุสารอาหารใยอาหารเพราะฉะนั้นกินอันนี้ไม่ต้องกลัวท้องผูกนะครับใยอาหารเยอะแยะเลย นะครับ นี่ครับสารที่เรารวมทั้งหมด12ชนิดมากีเบอรี่เนี่ยมาจากชิลีเลยนะครับ เขาเชื่อแน่ว่านะครับคนที่ได้รับประทานมากีเบอรี่เนี่ยนะครับโชคดีกว่าคนชิลีด้วยซ้ำ